สวัสดีครับทุกคนไร่ใจดีเกษตรปลอดภัย 100% ผมทำได้ทุกคนทำได้ครับ วันนี้ไร่ใจดีจะมาพบกับทุกคนถี่ขึ้นเพราะว่าในการดูแลทุเรียน ผมดูแล้วโดยเฉพาะไร่ใจดีไม่ได้เน้นในการจ้างแรงงานอะไรทำได้เองก็ทำทีนี้พอทำคนเดียว งานก็เลยวนไปวนมาแทบจะไม่มีว่างเว้นแต่ก็เป็นความสุขอีกชนิดหนึ่งนะครับวันนี้ไร่ใจดีจะมาแบ่งปันในการ ให้ปุ๋ยทุเรียนตอนนี้ก็ถือว่ายังเป็นทุเรียนเล็กนะครับเพราะว่ายังไม่ครบ1ปี ต้นที่อยู่ด้านหลังต้นนี้ เป็นทุเรียนอีกชุดหนึ่งที่ผมปลูกถัดมาอายุอยู่ที่ประมาณ7เดือน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะใส่ปุ๋ยยังไงแล้วก็การเคลียร์ บริเวณโคนต้นเพื่อที่จะใส่ปุ๋ยแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างการใส่ปุ๋ยครั้งนี้เป็นครั้งที่2เดี๋ยวเรามาดูทุเรียนกันก่อนครับ นี่คือต้นทุเรียนที่มีอายุประมาณ7เดือนตอนที่ซื้อมาความสูงอยู่ที่ประมาณ80เซน นับจากก้นถุงนะครับวัดตั้งแต่ก้นถุงขึ้นมาหายอดตอนนี้อยู่ที่เมตรกว่าๆแล้วก็บริเวณโคนต้นก็ดู ใหญ่ขึ้นอวบขึ้น การให้ปุ๋ยของไร่ใจดีที่ผ่านมา6เดือนถึง7เดือนแรกเราจะเน้นในการให้น้ำหมักอย่างเดียวก็คือน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำหมัก ปลา แล้วก็ช่วงหลังก็จะมาให้เป็นน้ำหมักเศษอาหารเพิ่มก็คือราดรดตาม โคนบริเวณโคนต้น เพื่อให้จุลินทรีย์ลงไปในดินให้มากที่สุดเพราะว่าดินขาด สารอาหารอย่างมากจุลินทรีย์จะมีส่วนช่วยในการลำเลียงปุ๋ย ต่างๆที่อยู่ในดินแล้วก็ที่เราใส่ลงไปให้ทุเรียนได้ดูดกินเป็นอาหาร นะครับนี่คือบทบาทของจุลินทรีย์ ทีนี้ในการให้ปุ๋ย ครั้งก่อนที่ทางไร่ใจดีให้ไปเนี่ยเราจะใส่ไปแค่ประมาณ2ช้อนโต๊ะต่อต้นเพื่อล่อทุเรียนให้รากเขาออกมาแล้วก็ฝึกให้เขาได้กินปุ๋ย ที่เราได้ใส่นะครับจะเป็นปุ๋ย อินทรีย์เคมีสูตร933จะใช้เป็น633ก็ได้แต่เผอิญว่าเราหาไม่ได้ในท้องตลาดแถวนี้ก็เลยได้มาเป็นสูตร933ก็ถือว่าใช้ได้ครับเทียบเท่ากับสูตร15 15 15หรือ16 16 16นั่นเอง แต่ความรุนแรงจะไม่เท่าเคมีคือเขาจะมีพวกวัตถุอินทรีย์เคลือบ ใน สารปุ๋ยเคมี อีกชั้นหนึ่ง มีความปลอดภัยต่อทุเรียน เริ่มต้นในการให้ปุ๋ยเราจะให้ยังไง เดี๋ยวผมจะชี้ให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อน นี่ครับ ปัญหาตรงนี้ไร่ใจดีเจอมาตลอดก็คือไก่ป่าแถวนี้จะมีไก่ป่ามาเขี่ยโคนต้นเป็นประจำคือถ้าเขาเห็นรอยแกลบรอย เศษ ซากวัชพืชเศษวัตถุอินทรีย์พวกนี้เขาก็จะมาเขี่ยหาพวกแมลงพวก อาหารของเขาก็จะเขี่ยโดนรากทุเรียนนี่คือรากทุเรียน แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นรุนแรงเพราะว่าคราวที่แล้ว เราหยอดปุ๋ยไปรอบๆต้นแล้วเราก็เอาดินขึ้นมากลบ เม็ดปุ๋ยเพราะว่าป้องกันไก่ป่ามาเขี่ยนั่นเอง ทีนี้พอครั้งที่2เนี่ยผมก็จะให้ปุ๋ย อินทรีย์เคมีสูตร933ก็คือสภาพเม็ดเขาจะเป็นแบบนี้ ให้จำนวนเท่าไหร่ก็จะให้เป็น2กำมือเลยครับแต่ก่อนที่จะให้เนี่ยผมจะเคลียร์บริเวณโคนต้นให้เกลี้ยงก่อนก็คือเอาหญ้าออก ถ้าหญ้าเกิดบริเวณใกล้ๆโคนต้น บริเวณใกล้ๆแบบนี้นะครับให้เราใช้มือดึงออก รดน้ำให้ชุ่มก่อนเพื่อให้ดินเขามีความนุ่มจะได้เอาหญ้าออกง่ายก็ดึงออกเสร็จถ้าเป็นหญ้าบริเวณขอบๆอย่างนี้เราก็ใช้จอบ ถากออกได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะทำให้ทุเรียนตาย เพราะว่าการปลูกของไร่ใจดีเราปลูกในชุดนี้จะเป็นการพูนดินขึ้นมากลบ ถุงก็คือเอา ถุงดำที่ เอามาจากต้นกล้าทุเรียนแรกๆเนี่ยเราก็ตั้งบนพื้นเลยแล้วก็เอาดินขึ้นมากลบถุงแค่นี้เอง พอต่อไปพอการให้ปุ๋ยแต่ละครั้งเราก็จะเอาดินกลบไปเรื่อยๆ จนลักษณะเป็นทรงกระทะคว่ำที่ บานออกไปเรื่อยๆนั่นเอง แต่จะไม่เน้นความสูงมากก็จะ ไล่ตามโคนทุเรียน ก็คือกลบ บริเวณรากชั้นบน ตรงนี้ไว้บางๆไม่หนามาก โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราดูกัน ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการถากหญ้าบริเวณรอบ บริเวณตรงชายขอบ โคกของทุเรียน แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะทำการพรวนดิน รอบๆบริเวณโคนต้นเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ปุ๋ยลงไปให้ปุ๋ยเนี่ยเขาลงไปซึมลงในดินให้มากที่สุด เราจะสังเกตเห็นว่าทุเรียนตอนนี้ถ้าดูตามชายพุ่มดูตรงนี้นะครับ ชายพุ่มเขาจะอยู่ตรงนี้ ตรงลงไปก็คือตรงกับตำแหน่งที่ผม พรวนดิน เพื่อที่จะหยอดปุ๋ย ตรงนี้ จะเจอรากของทุเรียนเรามาดูนะครับ รากของทุเรียนเขาแผ่ออกมาถึงนี่แล้ว นี่คือรากของทุเรียนเขาจะเป็นลักษณะรากฝอยแล้วก็ จะมีลักษณะเหมือนเป็นร่างแห ถักทอกันออกมาเป็นเส้นฝอยๆเยอะแยะไปหมด ตรงนี้ถ้าเราโดนไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมทำมาเป็นประจำตั้งแต่พรวนดินตั้งแต่ช่วง อายุ2เดือน3เดือนแล้วผมก็ทำอย่างนี้ตลอดแล้วก็ให้ปุ๋ย หมักช่วงนั้นยังให้ปุ๋ยหมักอยู่นี่คือปุ๋ยหมักแต่ก่อนยังเห็นอยู่นะครับเป็นซากของปุ๋ยหมักเก่าที่ผมให้ไป ตอนนี้ผมก็จะเริ่มให้เป็นปุ๋ยเม็ดอินทรีย์เคมี เพราะฉะนั้นพอเราเคลียร์หญ้าออกรอบบริเวณโคกของทุเรียนเสร็จปุ๊บก็ทำการพรวนดินแบบนี้ห่างจากต้นทุเรียน ประมาณคืบหนึ่ง อย่างนี้นะครับคืบกว่าๆก็ดูให้ตรงกับชายพุ่ม นี่ชายพุ่มเขาตรงนี้ ประมาณนั้นรากเขาก็จะโผล่มาตรงนี้ พอเราหยอดปุ๋ยไปเขาก็จะมากินได้พอดีแล้วก็จะเกิดรากใหม่แตกขึ้นมาเยอะแยะไปหมด ทุเรียนเขาก็จะขยายเพิ่มแตกใบแตกยอดเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้เขาก็ ยังมีการแตกยอดเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาให้ปุ๋ยกัน แล้วหลังจากให้ปุ๋ยจะทำไงต่อเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ ในการให้ปุ๋ยผมก็จะใส่2กำมือประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เราก็โรยรอบๆบริเวณที่เราพรวนดินไว้1กำแล้วนะครับ ผมจะใส่2กำ โรยรอบๆแบบนี้ ในบริเวณที่เรา พรวนไว้ หลังจากนั้นผมก็จะเอาดินจากบริเวณอื่น ขึ้นมากลบ บริเวณที่โรยปุ๋ยไว้แล้วก็ สร้าง โคกทุเรียนให้ เขามีความกว้างขึ้นแล้วก็ ให้ปิดตรงที่รอยไก่เขี่ยตรงนี้ด้วยคือให้เสมอตรงนี้นะครับเรามาเริ่มกัน ครับเรียบร้อยแล้วในการให้ปุ๋ยทุเรียนเล็ก ต้นนี้ก็อายุอย่างที่บอกไปคือ7 เดือน พอหลังจากที่ผมให้ปุ๋ยไปโรยรอบๆบริเวณที่เราพรวนดินปุ๊บผมก็จะขุดเอา ดินบริเวณนั้น ขึ้นมากลบ ตรงที่โรยปุ๋ยไว้เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมองไม่เห็นปุ๋ยเลย หลังจากตรงนี้ไปนะครับเราก็จะ มีการให้น้ำก็คือพรุ่งนี้เพราะว่าตอนนี้ผมทำงานก็เป็นช่วงบ่ายไปหาเย็น ก็จะให้น้ำพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเมื่อเช้าให้ไปแล้วเพราะฉะนั้นในหน้าแล้งซึ่งอากาศร้อนมากตอนนี้ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเวลานะครับก็ควรจะให้น้ำทุกวัน วันละประมาณ 15-20 นาทีประมาณนี้แต่ถ้าเราให้วันเว้นวันก็เปิดครั้งหนึ่งก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเอาให้ชุ่มไปเลยแล้วก็เว้นวันหนึ่งแล้วก็มาให้อีกวันหนึ่ง ถ้าเราไม่มีเวลา ผมอธิบายต่อว่าทำไมผมถึงเอาดินมากลบปุ๋ย ตรงนี้เพราะว่าผมต้องการให้ปุ๋ยเนี่ยอยู่ในดินไม่เกิดการระเหิดหรือระเหยออกไปเพราะฉะนั้น ปุ๋ยที่ใส่ลงไปในดิน ทุเรียนก็มีเวลาได้กิน ได้กินเต็มที่ โอกาสที่ปุ๋ยจะสูญเสียไปน้อยมากแต่ถ้าเราหว่านไว้ข้างบน เรานึกถึงว่า ทั้งลมนะครับแล้วก็แสงแดดลงมาแผดเผาปุ๋ยเขาก็จะมีส่วนในการสูญเสียไปกับตรงนี้กว่าพืชจะได้ดูดกิน ก็มีการสูญเสียไปมากพอสมควร จากงานวิจัยที่ ผมเคยได้ยินมาจากนักวิชาการ ปุ๋ยที่เราหว่านลงไปให้กับต้นไม้หรือพืชชนิดต่างๆในแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะได้กินอยู่ที่ประมาณ 30% แค่นั้นเองแต่ถ้าเรา เอาลงไว้ในดินแบบนี้ แล้วก็เอาดินมากลบไว้โอกาสที่เขาจะสูญเสีย จะน้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ไร่ใจดีนำมาแบ่งปันให้กับทุกคน เราทำมาแล้ว ไม่ส่งผลกระทบกับ ต้นทุเรียนไม่ทำให้ทุเรียนตาย คือในบางคลิปที่บอกว่าห้ามถอนหญ้าห้ามนู่นห้ามนี่แล้วก็ ห้ามพรวนดินใกล้ๆรากจะทำให้ทุเรียนตายแต่ว่าเราทำให้เห็นแล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นการกระตุ้นราก ชนิดหนึ่งเพื่อให้รากเขาเพิ่มแล้วก็มีการดูด กินอาหารที่เราใส่ลงไปนั่นเอง ครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆและประสบการณ์ดีๆที่ไร่ใจดีจะมาแบ่งปันในครั้งหน้าไร่ใจดีเกษตรปลอดภัย 100% ผมทำได้ทุกคนทำได้สวัสดีครับ